สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมมาที่เดิมครับแต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่า มีน้องคนหนึ่งครับที่ผมก็ติดตามน้องเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่ ทำงานอยู่ในเมืองแล้วค้นพบกับความจริงตรงที่ว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราและที่สำคัญที่สุดนะครับน้องก็บอกว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านมาอยู่กับครอบครัว อยากจะทำเกษตรเหมือนที่ผมทำเนี่ยนะครับก็เป็นไอดอลก็เลยแวะมาถึงที่วันนี้ได้ให้น้องมาติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับและน้องก็อยากจะแวะมาเยี่ยมชมสวนนะครับพอได้เห็นแล้วโอ้ต้องบอกว่า ให้เขาพูดเองดีกว่าเจอกันแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องธงครับผมสวัสดีครับ
<laughs>
เป็นยังไง
โอ้โหแบบ มาเจอของจริงมันเขียวมากนะครับทั้งที่เป็นฤดูแล้ง
อืม ครับผม
นะแล้วที่เห็นได้ชัดก็คือมีแหล่งน้ำรอบเลย
อืม
นะครับรอบแล้วก็ในน้ำก็ปลาเต็มไปหมด
ก็คืออาหารเนาะ
ก็คืออาหารเราแบบเช้าก็มา ตักขึ้นหรือจะตบก็ได้น่าจะได้ง่ายๆเนาะพี่
อืม โอ้
ตบง่ายๆเลยไหม <laughs> ยากนะ
ยากอยู่นะทุกวันนี้ <laughs> เพราะว่าเราตกทุกวันไง
<laughs> เห็นปลาเห็นปลาเยอะๆนี่แต่ก็เราไม่ได้ว่าจะเอากินอะไรขนาดนั้นนะ
อืม อืม ครับผม
แต่ช่วงที่แบบ ยังมีงานเลี้ยงงานอะไรก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรที่ไหนฮะ
อ่า
แล้วกล้วยเนี่ย
มีพี่
หอมทองทั้งนั้นเลยกับกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็
โอ้
เครือมันสวยมากครับ
ครับผม
ที่เขาแบบ คือขายได้แบบโอเคเลยถ้าจะขายก็ได้นะฮะแต่ว่าเราเชื่อว่าที่ปลูกก็คืออยากปลูกเพื่อที่จะให้ได้ปลูก
อืม
นะฮะ
ปลูกขึ้นมาก่อนเป็นอาหารก่อนถ้าเหลือเราค่อยขายครับหลักๆคือจะแบ่งพี่น้องแบ่งคนที่รู้จักนะครับ
ใช่ครับเป็นอาหารก่อน ครับผม ในครอบครัวเราได้กินก่อน
ใช่ครับผมประมาณว่าช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้นี่คือหลุมหลบภัยอย่างดีของเราเลย
<laughs> ใช่ครับ
ใบกล้วยดูไหมครับขนาดกล้วยในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นแบบ
นี่ครับ
ฤดูแล้งอ่ะ
แล้ว มัน แปลกเขียวกว่าฝั่งนั้นเลย
ฝั่งนั้นจะไม่ค่อยโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่ทำโคกหนองนาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ซับน้ำครับ
ครับ
ซับน้ำให้พื้นดินของเรามันมีแบบ เหมือนกับโอเอซิสนะครับ
แล้วก็ในทุกปีอ่ะเวลาฝนตกพื้นที่ตรงนี้น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างถูกไหมพี่
โอเค ใช่ครับไหลลงไปข้างล่างเลย
แต่ตอนนี้เราได้ขุดพื้นที่ตรงนี้แล้วน้ำก็เก็บตรงนี้
ครับ
เวลาน้ำเก็บมันก็ซึมซับลงชั้นบาดาลเราคืน
อืม
ได้ดีกว่าตอนที่เรายังไม่ได้ขุด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราเจาะบาดาลเราควรมีแหล่งให้มันซับลงไปคืนใช่ครับหรือเรียกว่าธนาคารน้ำแบบเปิดที่เขาที่ได้เห็นกันนั่นแหละนะครับบางทีบางคนถามว่าเจาะบาดาลเอาน้ำมาใช้เดี๋ยวมันก็แห้งเพราะฉะนั้นเวลาเจาะบาดาลเราก็ต้องมีที่ให้น้ำซึมลง
ซึมลงไป อืม ครับผม
ของผมจะมีธนาคารน้ำอยู่หนึ่งแหล่ง
อืม
แล้วก็สระอีก2แอ่งที่ขุดลึก
ครับผม
ครับมันก็น้ำจะวนเวียนใช้เราเองแล้วก็ใช้อย่างประหยัดด้วยไม่ใช่ว่าเปิดแบบ
อ่า
<laughs> เราก็ใช้ให้เป็น
<laughs> ประมาณว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาลงบ่อบ่อก็จะซึมลงไปไหนก็อยู่บาดาลก็วนกลับไปกลับมาแค่นั้นเนาะ
ใช่ครับ แล้วฝนตกมามันก็อยู่นี่
อืม
จากที่ไม่เคยได้มีที่เก็บน้ำหน้าฝนก็มีที่เก็บน้ำอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนนี้ก็จะมีที่เก็บน้ำแบบนี้แล้ว นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือบรรยากาศนี่เป็นความรู้สึกที่ พอมาเจอแล้วคนที่ ไม่มาสัมผัสเองก็จะไม่เข้าใจนะแล้วก็คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของคำว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะพูดยากอย่างนั้นแหละอืม
ครับบางคือมันเป็นเรื่องกว้างเนาะบางคนที่แบบไม่ได้ชอบในการเกษตรก็จะ อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเคยเจอบางที
ครับผม
ให้คนมาดูแลสวนให้อ่ะ
ครับ
ต้องเป็นคนที่ใจรักเหมือนเราถึงจะดูแลให้เราได้ดีนะฮะถ้าแบบไม่ได้ใจรักในเกษตรในการคือเกษตรมันกว้างเนาะพี่ถ้าพูดถึงเกษตรก็คือทั้งเลี้ยงปลาทั้งปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำกว้างๆ
ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ
แต่ทำยังไงเรา เป็นเส้นทางที่จะทำยังไงเราถึงจะมีกินมีใช้ โดยที่ไม่ต้องซื้อมาก
อืม
เราไม่ปฏิเสธเลยว่าเราไม่ซื้อของตลาด
ครับ
เรายังซื้ออยู่แต่เรา ไม่ได้ซื้อมากทั้งหมดนะครับ
ครับ
ไปเจอกล้วยหอมทองในตลาดนี่เราไม่ต้องซื้อ
อืม อืม
เรามีกล้วยหอมทองเราไปเจอปลานิลในตลาดอยากกินไหมกลับมาบ้านแล้วก็เอากินนี่แบบนี้ครับ
ครับ อืม <laughs> นะครับ ก็คลิปสั้นๆครับวันนี้แล้วก็มืดแล้วก็เลยพามาดูบรรยากาศยามเย็นๆครับเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็ได้ยินเสียงนก
ใช่ครับนี่
เสียงน้ำไหลท่ามกลางธรรมชาติเนาะสุดยอดแล้วเนาะ
คือบ้านนอกเรา <laughs> สุดยอดแล้ว
อืม
<laughs> นะครับ
ก็ มีอะไรจะ พูดอีกไหมครับนอกเหนือจากสิ่งที่ได้เห็นในวันนี้เนี่ย
ก็ประทับใจมากนะครับ
อืม
ปีก่อนนั้นมากับดอนวิถีไทยบ้านมากับเพื่อนดอนมากินแตงโม
ครับผม <laughs>
ตอนนั้นยังเป็นที่ปลูกมันที่ปลูกอะไรอยู่เลยนะครับ
ครับผม
มาไม่ อย่างว่าพี่บอกไม่ถึงปีเนาะที่ขุดเนี่ย8 เดือน
ใช่ครับ8 เดือนแล้ว
นะครับเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดที่ผมประทับใจที่สุดตอนขับรถเข้ามาคือกล้วยมันเขียวมาก
<laughs> กล้วยเขียวเลยเนาะ
ใช่ แล้ว
อืม
มันเป็นกล้วยหอมทองแล้วมันเขียวมากเลยแล้วมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแบบ
อืม
มันสวยจริงๆกล้วยสวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวก็ต้อง
อืม
มาขอแบ่งปันพันธุ์แล้ว
ครับผม ว่างๆวันไหนก็
<laughs> ครับ
นะครับก็มาขุดแบ่งปันพันธุ์นะครับก็นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่านอกเหนือจากการทำเกษตรแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือมิตรภาพแล้วก็หลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีหัวใจเดียวกันสำหรับวันนี้ก็ต้อง
ครับ
ขอบคุณน้องนงครับที่ได้แวะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้กำลังใจกันกับการที่จะมาชมถึงที่
ครับ
กับโคกหนองนามินิของผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มืดแล้วพอดีเลย
<laughs>
ปลา